สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เกม Golf Blitz นะครับ โหมด Challenge มีอะไรมาใหม่อีกแล้วไม่รู้ Special Mode Regular Ball Mode นะครับ Unlimited Use of Regular Ball No Other Power Up ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ เจ๋งยังไงนะครับ เจอเลเวล 11 อุ้ย น่าจะสบายแล้วล่ะ ประสบการณ์เราเยอะกว่านะครับ ด่าน The Portal ของเลเวล 6 นะครับเนี่ย สีเขียวเบาๆได้อยู่ เฮ้ย ไม่ได้สิ ต้องแดงหรือฟ้า เอ้า สวยแล้ว ฟ้าไม่ทันแล้ว เอ๊ะ มันรอเราทำไม หรือเราคูลดาวน์เร็วกว่ามันเนาะ ไม่มี power up เลยนะครับเนี่ย โอ้โห เอาสิมา ไม่มี power up เลย มาแข่งกัน เฮ้ย อย่าชิด อย่าชิดไป อย่าชิดไป ทันไหมเนาะ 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 รีบยิง ปิ้ว โอ้โห อย่างนี้ก็สวยสิ โอ้ย ไม่ทันครับ <laughs> ดูสิจะได้ไหม ฟิว อ้าว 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 แรงไปอีก โอ้โห เออ ดี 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 เรานำอยู่ เรานำอยู่ รีบไป จังหวะนี้แหละ มันจะมาชนกันหรือเปล่า ดูสิ ดูสิ แม่ <laughs> โอ้ย ทำไมดวงซวยอย่างงี้วันนี้ ไม่รอช้าครับ ต่อเลย โอ้โหเวล42ซะด้วย ตายแล้วตายแล้ว ถ้าไปเจอด่านที่ยังไม่เคยเล่นนี่ยุ่งเลยนะครับเนี่ย เพราะผมก็เพิ่ง ขึ้นเวล20กว่ามาแล้วยังไม่ได้เล่นด่านใหม่ๆนั่นไง ไม่รู้จักไม่เคยเล่นเลย เอาแล้วไงเอาแล้วไง ไม่มี power up ด้วย แรงไม่ถึงนะครับ เฮ้ย ถึงเฉยเว้ยเฮ้ย เอาแล้ว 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 วัดกันตรงนี้แหละ ตองลงไป yes ตะกี้จิ้มเร็วจนฉากปลิวไปหมดเลยฮะ โอ้โห ไม่มีตัวช่วยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ไปแบบนี้เลย ไอ้ความแกว่งของลูกนี่แหละ น่ากลัว ปิ้ว เออ ไอ้นี้พยายามงัดขึ้นนะครับ เดี๋ยว เอาอีกทีดิ ก็ไม่ได้ องศาไม่ได้นะครับ ไม่ต้องใช้แผนเดียวกับมันนี่แหละ เราจะแกล้งมันหน่อย เอา จะแกล้งมันสักหน่อย เอาแล้วไง เราเทพครับ เราเทพครับ ทีเดียวมา แซงปาดหน้ามัน ปาดหน้าเค้ก โป๊ะ ใครจะคูลดาวน์เสร็จก่อน น่าจะมันนะ นั่นไง เฮ้ย เจ็บใจ ไม่มีตัวช่วยนี้ ไอ้ด่านหลังๆนี่ถือว่าโคตรยากกันนะครับเนี่ย ทุกทีเขาเล่นกันนี่แบบใช้ตัวช่วยกันเยอะมาก เออว่ะ มันเด้งเข้ามาได้เลยนี่หว่า อ้าว นั่นไง แพ้ไปครับ โอ้ องศาไม่ดีเลยอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ ตีไกลๆแล้วมันลงตรงกลางให้มันเด้งเข้าจะง่ายกว่า ยังพอมีลุ้นครับยังพอมีลุ้น เอ้า กตีพร้อมกันทำไมมันไปได้อะ <laughs> ทำไมมันไปได้ โอ้โหแรงไม่พอ โอ้ยไม่น่าพลาดแล้วแพ้มันแล้ว หรือจะเด้งลูกบอลลงไปปลื้บ ตกน้ำครับ เนี่ยทำเป็นรอมันทำเป็นรอเรานะฮะทำเป็นรอเรานะ ตีไปเรื่อยๆ นี่เนี่ยแปะสีม่วงได้แล้ว โอ้ยังไม่ชนะเลย แต่เมื่อกี้ด่านยากจริงครับยังไม่เคยเล่นเลยอะ เจอเวล11โอ้ยนี่ผมผ่านมาหมดแล้ว เพราะด่านมันจะสุ่มสำหรับคนเลเวลต่ำสุดนะครับต่ำกว่า เล่นหลายคนเอาคนเลเวลต่ำสุดละ อันนี้กูอีแลนด์ของเลเวล5นะครับ อุ้ยเฉียดชิวเฉียดชิว เอ้า มันจาก มันมีเอาอย่าชนกันอย่าชนกัน มันมีขอบที่กว้างนะมันก็เบ้ไปนู่นไปนี่ดันออกขอบซะงั้นน่ะ ไปเอาให้ลงลูกนี้ ดึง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  โอ้โห มันปาดหน้าได้เว้ย จริงๆ เราได้เปรียบนะเราอยู่หน้ามันน่ะมันอาจจะตีชนลูกเราลงอะไรเงี้ยโอ้โหข้ามหัวเรามาได้ เฉยเลย เฮ้ยตานี้ไม่ยอมเว้ย ตัวช่วยไม่มีแรงก็ได้แค่นี้ เท่าที่ได้ โอ้จะแปะข้างบนไม่แปะอย่างนี้ก็พอได้อยู่ฮะ จะไม่ยากแถวนี้แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดนิ้ว เสียเวลาเลยอ้าวไม่ลงอีก เอ้ย นี่มันอะไรกันนี่เนี่ยอ้าว จบครับ <laughs> จะตอกมันออกก็มาติด แหม วันนี้ไม่ใช่วันของเรานะครับ พูดได้แค่นี้เลย โอ้ยเบ้ไปนิดเดี๋ยวลองแกล้งมาดูสิ เดี๋ยวมันจะตีโดนลูกเราเปล่า นั่นไง <laughs> เราแกล้งมันนะครับไปลูก แต่ก็มาแปะอยู่ที่เดียวกันอยู่ดี เอ๊ะเรามาอยู่ลึกสุดนี่คิดถูกคิดผิดนะเนี่ย อ้าว เราคูลดาวก่อนนะครับเราคูลดาวก่อนแต่มันน่าจะตอกเราออก นั่นไงสลับที่กัน สวยครับสวยมันตกน้ำไปแล้ว เราไม่ยอมครับเราไม่ยอม เอาดีเอาดีอย่าพลิกชนะให้ได้ละ อันนี้ทีเดียวมันทะลุไปได้อยู่นะ ติดอ้าวติด เดี๋ยวมันก็ตีติดลูกเราหรือเปล่านั่นไง <laughs> ไปทางนู้นแทนก็ได้ ไปก่อนได้เปรียบไปก่อนได้เปรียบไป พิว โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอ้าไปอยู่หลังมันซะงั้นแล้วมันคูลดาวก่อนด้วย จบกันรีบตอบปิ้ว ได้ครับได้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  นี่ไง <laughs> มันนึกว่าเราจะตอกอีกรอบพอดี <laughs> หลอกมันได้ผลนะฮะเราก็พัดลงหลุมเลย เอาละเว้ยเสมอ 2-2 แล้ว เฮ้ยด่านนี้ไม่พลาดแน่นอน ด้วยประสบการณ์ของเรา เอ๊ะแต่จริงมันก็แค่ของด่านโย5เองมันก็เล่นมาเยอะแล้วนะ เฮ้ยเราตีแรงกว่านิดนึง วัดกันด้วยลูกนี้ล่ะ ลงไปเลยลูกลงไป พิว ลงไปเลยกลุ้งเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้โหโดนโกรธเลย อุ้ยมันเว้ยมันเว้ยตามเมื่อกี้ ต่อเลยครับ โหเจอเวล43โชว์ ถ้วยเยอะเชียว โอ้โหด่านนี้ไม่เคยเล่นครับผม เส้นชัยอยู่ไหนต้องไปยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหมันตกไปเลย เรานำแทนนะครับ ทางนู้นไม่ได้ก็ต้องทางนี้แหละทางเดียวเท่านั้น โอ้โห โดนสีเขียว เด้งแรงก็ตกเหมือนเมื่อกี้แหละครับ เบาๆลูกเบาๆสวยอุ้ยน่าจะกระแทกมันซะหน่อย ไปนู่นละไปนู่นละ ตามไป เน่ ทำไมเราไม่โดนลูกของมันซะหน่อยล่ะ ลองอย่างนี้ได้ไหม โอ้โหเด้งกลับแฮะ โอ้โหเล็งยากติดงู อึ๊บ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  โอ้เส้นชัยอยู่นู่น น่าจะแพ้แล้วล่ะนะ เราต้องยังมีหวัง ติดแม่อ้าวนั่นไงลงไปแล้ว เอ้า <laughs> เด้งไปเด้งมานะครับมาเอาประสบการณ์ จะได้รู้ว่าถ้าไม่มีตัวช่วยมันควรจะเล่นยังไงด่านพวกนี้นี่ อ้าว ต้องไปแหมะข้างบนก่อน เอ้าเฮ้ย จะไหลฉากดูเฉยๆนะเนี่ย ไปโดนเสตีซะงั้น อ๋อ หรือเราจะเก่งเราจะลงรูเลยได้ไหม อุ้ย เกือบไปแล้ว แหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียว มันลงรูไปแล้วเราแพ้แล้ว โอ้โห ยังไงเนี่ยอยู่นู่น อ้าวเฮ้ยเหมือนจะไม่ค่อยถึงเลย นั่นไง โอ้โห นี่สุดแรงแล้วนะ เฮ้ยยังอาจจะยังแซงได้อยู่เปล่า ก็น่าจะยากอยู่นะ สวบไม่ลง ตกเรียบร้อย ตอนนี้เราเท่าๆกันแล้วครับเท่าๆกันแล้ว เอ้า เอ้ายังไงของเราเนี่ย เราอยู่งี้แหละ โอ้โหยังจะมาตีเราได้อยู่เอาแล้วเราก็ไม่ลงเลยนะ เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ ลงหลุมไปแล้วด้วยโอ้โห จังหวะที่จะมาชนสีแดงก็เฮ้ยมันก็ไม่ตรงกันนะ อุ้ยถือว่ายากอยู่ ยากมากครับยากมาก สรุปก็คือไม่มีอะไร มากมายเลยครับโหมดนี้ก็คือไม่มีตัวช่วยนั่นเอง ประมาณนี้ครับไว้เดี๋ยวเจอ challenge ใหม่ๆก็จะ ไว้ถ้าเจอ challenge ใหม่ๆจะถ่ายมาอีกนะครับผม